สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวตั้มเนาะ ตื่นแต่เช้า สิพาไปยามลอบกบหรือแงบกบครับ บรรยากาศกุดบ้านไกลครับ หนองครับ กุดหรือหนองอะไรครับ ภาษาบ้านผมก็เอิ้นกุด วิวสวยๆ ไปครับ หายามแงบกบครับ ฟังพุ้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวใส่ไว้ฝั่งนี้หลังหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ทางพุ้นเนาะ มูล หลังแรกครับ ใส่ไว้นี่เลยครับ ปากทางเลยครับพี่น้อง มีกบบ่เนาะ ใส่เบิ่ง โอ้ย แหวพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลา ใส่ไว้ ปลาก็ออกหมด นี่มีปลาบื้นนำนี่ อุด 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 ปลากระเดิดครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยออกมาเอาเนาะ หลังนี้ ไปหลังต่อไปครับ ตามีกบบ่เนาะ ปลานี่เนาะ หลังต่อไปครับพี่น้อง โอ้ ใส่ทงหน้าดีกว่า หลัง ใส่ให้จะเงียบ บ่มี บ่มานเลย เอ้ย น้ำปลาก็หายหมด โอ้ย พี่น้อง มันสิอยู่ได้จั่งใดนี่ ล้อมเงื้องหมด แล้วว่ากบใหญ่เด้นี่ โอ้ เข้าขึ้นแล้วพี่น้อง คือบ่คือ ไป หลังต่อไปครับ อยู่ฝั่งพู้น เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ น้ำก็ขึ้นมาสูงครับพี่น้อง ท่วมโน่นท่วมหยัง มีบ่เนาะหลังนั้นเนาะ โอ้ย ลำบากนะครับจักหน่อย หาอยู่หากิน แต่มันหมานนะครับ ใส่เนาะ คือเงียบแต่หลัง โอ้ย มีแต่ปลาครับพี่น้อง บ่คือ บ่คือ อีกหลังหนึ่งครับ ทางพี่ มีจักโตนะบ่ กบ สิครับ น้ำมันขึ้นหลายครับพี่น้อง นี่ กบมันบ่อึดแนวกิน มันก็เลยบ่เข้า นี่ โอ้ ท่วม ท่วมขนาดเลย บ่ถืกก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวไปแก้มืออยู่ทุ่งนาครับ มื้ออื่น โอ้ มื้อแลงนี่แหละครับ บ่อยู่ บ่มี แห้ง พี่น้อง น้ำลดตัวนี้ บ่ได้กินซ้ำมื้อนี้ โอ้ย ครับ บรรยากาศครับ กำลังใส่เบ็ดอยู่ครับ ใส่เบ็ดคือสิถืกกว่าเนาะ โอเคครับ กลับครับ บ่ถืก โอ้ย พี่น้อง บ่หมานเลยมื้อนี้ กลับก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องครับ สำหรับการติดตามชมนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปทุ่งนาดีกว่า ไปใส่ทุ่งนา พอสิได้กินได้อยากอยู่เนาะครับเนาะ พี่น้อง ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการติดตามชมครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ